ยังบ่ได้ใส่หยัง
กล้วยป่ากล้วยป่า
เอาใส่บ่มึงดู
มันยัง ดิกนั้นบ่
ใส่เลยนี่ใส่น้อยใส่หลายจังได
อย่าใส่หลายได้ใส่หลายแซ่บหลายได้ เอาอีกเอาอีกมันบ่เข้มดอกฮะเอาอีกมันบ่ฮู้ได้ฮะ เอาอีก
เข้ม
โอ้ย
มันจะเข้ม
นี่เด้นี่ มันหนักสูงได้ตัดงาเอาแล้วบ่ เดี๋ยวต่ำๆนี่สปายนี่นี่นี่เจ้ายื้อเอาฮะ
ข้างเทิงหลังคาเนี่ย
เออพอดีฮะ แต่ละ
ใหญ่ตายโพด
เอาขมุกเข้าใจเอาจนดับบ่เนาะมีเลย โอ้คนนี้นี่นี่นี่ห้างนี่พอดีเลยห้างนี่
นี่ละก็ยังว่าห้างนี้แหละ
นี่นี่พอดีเลยนี่ฮะ
มาเบิ่งห้างนี่นี่
นี่นะนี่นะห้างนี่พอดีนี่นี่
ขโมย
เจ้าบ่ฮอดบ่นี่
นี่
นี่จะมาเบิ่งตัวนี้เบิ่งมันยังเบิ่งนี่ต่ำๆนี่ นี่ห้างนี้
ใส่
สีไหน
สี
สีไปเต็กบ่
ใส่
เจ้าเอาตลอดเลย
บ่แล้วมื้อนั้นกูเอากูเลยจงไว้ห้างนึงมื้อน่ะ
พี่ห้างบักใหญ่ห้างนะหั่น เจ้าบ่ฮอดบ่ มันบันไดบ่
แต่พ่อท่านก็ถึงนี่คือกันเป็ดโซกแล้ว
อันนี้นี่นี่ห้างนี่ห้างนี่นี่นะ เออ
ก็เอามา
เอาเกี่ยวบ่โกเอาบ่ เอาเกี่ยวโกเอาแล้วจกนั่นน่ะ นี่โตมาก็กุบเซลแล้วกินยืกินยา
ที่ขึ้นพักลงมาใส่ขึ้นมาได้บัดงานเพิ่นได้อยู่เอาสีมือหักลงมาเอาขึ้น นี่เด้อ
เอาเอา
อื่นที่ทดวางหันบุรีอันนั้นโอ้ต่ำห้างหมูเด้งนี่ในลักษณะนี่
ยื้อไว้มันนะฮะยื้อไว้มันนะ
ใช่ล่ะ
นี่นี่งานนี่งานนี่ เออหักเลย
เอานี่
เอาเลยเอามาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้โห
ต่ำห้างหมูแดงกันนี่ ขึ้นมาหลายห้างหมูแดง
คันเลยด้วยนี่ คันคันแล้วแม่มันตายแล้วเขาเลยบีบน้ำออก
หมดแดงหมดแดง
ห้างหมูแดงที่ไหน ต่ำห้างหมูแดงขึ้นมา ไม่มีเลย
เอาแม่เอาแม่คันแม่เอาแม่แม่เสาให้นี่
แม่มันไปไม่ได้ฮะ
โอ้ยสนุกแท้เออ บ่พอสมาฮะ
พอพอพอ
โอ้ยโมโหแล้วน้อยๆเดียวนึง
ผู้อะไรหาได้ผู้อะไรหา
มันบ่สมแล้วบ่พอพวกนี้
โอ้ยมันออก
จ้อยสมบ่พอครับนะ
มันออกนอกเงิดอันนี้
ยังบ่รู้ต้นนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ต่ำอยู่นี่นะ นี่ด้วย นี่ต่ำอยู่นี่นี่นี่ว่าห้างบ่เดียวโอ้ย
โอ้นี่
น้อยอันนี้น้อยนี่
บ้าหลายอยู่ได้ โอ้ยตายบ่นี่
น้อยนี่น้อยโพดอันนี้ น้อยนี่
เอามาใส่ใส่น้อยกับพ่อเลยนี่มันเป็นน้ำเลยนี่
เอ๊ะยังแน่
เอาเอา
โอ้ยหักยากนี่ก็ได้
เพราะเป็นยานี่บ่เอา
คู่ใส่ของอีกอันนี้ก็ได้เบิดเลยฮะ
ลงมาเบิดแล้ว
โอ้มันตีแห้งเลยฮะ บ่พอสมบ่พอสมบ่
ยักผู้ได้เนาะเบิ่งทรงเนาะ ยักผู้ได้
มันสมบ่พอ
เห็นบ่เอออีกน้อยเห็นบ่ยักผู้เห็นบ่
อีกใส่อีกมัน
เอาไว้
นี่คือห้างหมดเลย
หาปาดห้องค่ำท้องคึบแท้อันนี้ก็ได้
นี่มึงแถวนี้นะแถว แถวอีก
บ่มีเบิดแล้ว
นี่ก็มึงเน่าแล้วตื่มนี่มึงเน่า กันผสม
ขันเบิดบ่
แล้ว ขึ้นไปต่ำห้างหมดเดียว
ตามกับตัวบ่แดงบ่
บ่พอดอก
ถ่ายตัว
ถ่ายบ่ได้ดูโอ้ยถึงโคเพิ่นจัง ให้จับหมดแดงก็จับยาก
โอ้ถ่ายเป็นเนาะ
โอ้ อยู่สิได้บัดนี้ เข้ามาเยื่องด้วย ต่ำๆนี่คือต่ำๆเดี๋ยวได้ข้างในน้อยอันนี้
นี่
หางน้อย หางใหญ่ ผู้ผู้หางใหญ่ครับอ๋อผู้หางนี้เสือเต็มกระมัง <laughs> เดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวหางนะ <laughs> เต็ม
หน้ามันซิวแถวๆนี้นั่น
เอาหางใหญ่ผมหน้าเต็มกระมังเลยนะ
หาเบิ่งหาต่ำๆนี่ทุกคนนี่
หามันต่ำ
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เต็มกระมังนี่แล้ว หางเมื่อกี้เต็มกระมัง
อยู่แถวนี้เลย
บ่มีแล้วมีแต่
รู้ทางในเพื่อ
เงี้ยงไปพวกเงี้ยง
นี่นี่นี่หางนี่หางนี่ อู้คักนะหางนี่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 
สีไปไก่ติ๊กแค่นี้ก็ได้
เดี๋ยวนี่หางนี่ฮะ เดี๋ยวฮะเต็มกระมังนี่ก็ได้นี่เห็นบ่นี่
ซีไปเอาห้างยากแท้
นี่หางนี่เต็มกระมังแน่นอนหางนี่ เท่หลายเท่หลาย เท่หลายอีกห้องมันไม่ได้อีกไม่เป้งไม่ปังกันนะ
เอาใส่หลายๆเลยมันบีบน้ำมันออกมันกระบวนนั้นหรอก บีบน้ำมันออกฮะ
โอ้
โย่ ควายแดงได้เนี่ยมันควายป่าได้เนี่ย
เออเขาบีบน้ำมันออกมันกระบวนซุ่มนะ
<laughs> ก้อยปลาหรือก้อยส้มมันนี่ อ๋อไปบีบขันโอ้แซ่บมือสิมือ โอ้ย โอ้ย เสร็จเลย
ส้มแห้งอยู่บ่
ส้มแห้งแล้วผมก็รส
หอม ใส่ผักลงไปกับบุส้มแล้ว
ส้มแน่แหละมันจังเพข้าว
อ๋อตัว
เต็มกระบะ
ปอ ผุมันผุขึ้นเนาะ
อืม
ปอ มันไหลน้ำพักนี่บ่เดี๋ยวนี้
เพิ่มผักเพิ่มยังลงไปพอละเป็นคุกกิน
หัวข้าวหัวจังไข่ใส่มันก็หอมกับบ่ข้าวล่ะ
มันไหลน้ำพักนี่นะมา
จะรสใช่หรือวะ
ใส่ได้ซีมยุก ทำบ่พอใส่ใจ
กินหมูวัด มันก็ได้กินเหล้าฮะ
บ่พอใส่ใส่อีก เอาอย่างใส่อีกยามมันเข้มแล้วบุไก่แห้ง
มันจะขึ้นมาอยู่บ่ฮะ เพราะว่าอะไรบ่มีเข้าบ่เพราะ
อืม
คือบ่อยากเผ็ดเนาะ
อืมเผ็ด
เดี๋ยวนี้ จางเข้มเด้
เล็กเข้มบ่ฮะ
อืมเค็มไม่ใช่เกลือหลายพวก
ว่าบ่เข้ม
อืม
บ่ อยากเข้มหน่อยนึงบ่
ผงขาวใส่ไว้
เอาเอาอันนั้นตัดเอาพวกเผ็ดตัด เนาะ
ผงขาวก็ตัดเต็ม
เอาเผ็ดตัดตัวเขาบอกได้ผู้ดี
อันนั้นนะ หมกเพชรเฮาบ่ได้คั่วเอาหมกเพชร เรื่องเอาเอาก็จะไม่ว่าจะไม่
เออเสียงอ่าอ่าอะไรวะ ว้าเราขาโบงเทียงคือเอื้อเอื้อระบาดเนี่ย
มาได้มาได้ เดี๋ยว เอาเข้าให้เขาหมดเลย
ไลฟ์สดได้เลย
เดี๋ยวเข้าเข้าเย็นเลย เข้าเย็นอุ่นอุ่นอุ่นบัวนั้นสะดวกอุ่นฮ้น
พักถาดตัวนี้ไว้ตามถาดพักถาด
อืม
อ่า
ใส่เลย
ฮะคือบอกว่าเป็นกลางซะ
ต้มปลา อันต้มปลาคนใหญ่หน่อยเนาะ
กาบ่
อันนี้ผักจับใส่จ้ะ